ตายแล้ว โอ้โห เพื่อนเราก็ตึงจัดเลยตอนนี้ ไงเทนอุ้ยเอาแล้วยึดแค่ จีสักไข่โอ้โห นี่แหละเพื่อน สุดยอดไอเพนเรียบร้อย double kill ได้เพื่อนได้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงมา ulti ผมมาแล้วจัดดีโอเคเอาคิกซี่เรียบร้อยครับเพนโก เก่งมากเพื่อนสวยเนี่ยมาชิบชิบชิบเจนเพื่อนเจนคุณคุยจานก็ได้โอ้โห โอเคกูรอดโอเค โอ้ยคนนี้ แล้วกูต้องการป้อมคนเดียวไงสองคน ขออย่างเดียวอะโอเคมาดิลูกโอ้โหอ้อยแม่งโหนโอ้โหมาดิ โอ้ยเฮีย โอเคครับผมสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะทุกคนนะสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ในซีรีส์ปั้นเม็ดครับผมนะซึ่งเป็นน้องคีล่าและวันนี้ผมมาเล่นกับเพื่อนนั่นก็คือเทนและก็สี ซึ่งเทนก็เป็นเทนที่ตึงอยู่เหมือนเดิมนะทุกคนนะ แล้วผมก็เล่นกับเพื่อนด้วยบอกให้เกมนี้เดินโคตรง่ายเลยนะทุกคนนะ จะง่ายไม่ง่ายก็ไปดูในเกมกันเลยว่ามันจะง่ายจริงหรือเปล่า <laughs> มาฮะมาเริ่มละแล้วก็แน่นอนฮะคีล่าโอ้โห ก็ฟาร์มฟ้าเหมือนเดิมนะ <laughs> แหมจะเอ้ยเอ้ยโอ้โห ยิดเคนี่นะการกดทีมไอ้การกดดูโอมาเนี่ยเอามาดิฮะมาดิเพื่อนเรามาแล้วนะผมนะไม่เป็นไรฮะเรามีผนิตสวย เรียบร้อยอาดูอินโอ้โหเรียบร้อย คือตอนนี้ก็ยังมีโชคดีก็คือ mage เราเนี่ยเป็นนาตาย่าเว้ยทุกคนนะ มันเป็น mage ต้นเกมเว้ยถือว่าใช้ได้อยู่ เดี๋ยวดู buff แดงหน่อยนะคือ แม่ยังเสียวๆอยู่ <laughs> โอเค สวย เพราะว่าตอนนี้มันเราเจอกับอ้อยนะคือผมต้องให้ดู buff แดงไงคืออ้อยบางคนไม่เล่นเป็นนะคือแบบเอาฟ้าเอ้า โอ้โหกำลังพูดไม่จบเลยแม่งอ้อยตายแล้ว โอ้โหเพื่อนเราก็ตึงจัดเลยตอนนี้ ไงเทนอุ้ยเอาแล้วยึดแค่ จีสักไข่โอ้โหนี่แหละเพื่อนสุดยอดไอเพนเรียบร้อย double kill โอ้โหเป็นไงบอกแล้วทุกคนเทนไม่เขียวตัวนี้เขาตึงนะ ตึงจัดเลย ก็ฟาร์มต่อนะสีก็น่าจะชนกับฟอร์เรนนะผมว่า สีชนกับฟอร์เรนถ้าความจริงอ่ะถ้าเป็นสีเขาเล่นเก่งๆอ่ะมันก็พอชนได้นะแต่เพื่อนผมก็ยังไม่ได้เก่งมากนะก็ประมาณหนึ่งอ่ะ ก็ชนยากๆหน่อยดูดิเรียกสี <laughs> โอเคโอเคโอ้โหเพื่อนเรามีการตาด้วยว่ะเอาแล้วไงครับจังหวะนี้ เฉลก เด็ดเคไปแต่โซอุ้ยเดี๋ยวโอ้โหฟอร์เรนเวลตี โอ้โหชิบหายแล้วเพื่อน ถอยก่อนมั้งมันเวล4แล้วไอเนี่ย แม่งเวล4มาคือแบบมันคนละชั้นกับเวล3เลยไอ้ฟอร์เรนเนี่ย โอเคบนเราโดนนะจากบนสามเราอยู่ ก็ทำอะไรไม่ได้นะ
Those who came between
รออย่างเดียวรออย่างเดียวแต่เดี๋ยวโอเค ตอนนี้คิกซี่มันอยู่แถวมังกรนะ ได้เพื่อนได้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงมา ulti ผมมาแล้วจัดดิโอเคเอาคิกซี่เรียบร้อยครับเพนโก เก่งมากเพื่อนสวยเนี่ย คือแบบอยากเจอ sup แบบนี้มากเลยนะทุกคนนะคือถ้าผมเจอ sup แบบนี้ผมเล่นง่ายมากเลยนะ ก็ช่วยโอเคเอามังกรต่อดีกว่านะทุกคนนะชิวๆไปเพราะว่าอ้อยมันน่าจะไม่ได้อยู่แถวนี้นะอ้อย <laughs> แต่ก็ต้องระวังอาดูอินด้วยเพราะพันนิผมไปใช้กับคิกซี่แล้วไง โอเคโอเคเอาไงเพื่อนเพื่อนบอกปะเนี่ยโอเคเพื่อนบอกจริงด้วยต้องช่วยก่อนเอาครับอาดูอินเป็นไงล่ะมึงเรียบร้อยโอ้โหไฮยาเตะคนในบิดไปแต่ไม่ได้ฆ่านะ ชิบหายแล้วเตะ เตะลูกโอ้โหเพื่อนเอาคาป้อมมางั้น เอาแล้วเพื่อนสวยโอเค โอเคตึงจัดเลยพวกเนี้ย โอเคเราก็ไปฟาร์มต่อนะ
You're the apple of my eye.
ฉีน่าจะโดนมาเย็ดเคเดี๋ยวฉีใจเย็นเพื่อนล่อๆก่อนล่อๆก่อน โอเค มาหาเติมฉีดีกว่าเอ้าโอ้โหฟอร์เรนแจ็คพอตว่ะเอ้าไม่เห็นกูด้วยหาผมนะตอดไปหนึ่งดอกมาดิฟอร์เรนโอ้โหเปิด ulti แล้วว่ะสวยเพื่อน จัดดิโอเคหนีไปไหนเฮ้ยเรียบร้อยโอเคกดเพื่อนกูดีนักนะพวกเนี้ย มันต้องไม่ตายดีพวกกดเพื่อนกูเนี่ยโอเคเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่สบายมากเลยนะทุกคนนะชิลมากเลยนะให้กูชิลมากเลยคือคลิปที่ผมลงไปน่ะคือส่วนใหญ่แม่งตึงอยู่นะ <laughs> มีแต่เกมตึงๆอ่ะบางเกมอ่ะพระเจ้าช่วยและเป็นแบบส่วนใหญ่ด้วยอ่ะ โอเคมาเอากลางต่อนะโอ้เดี๋ยวชิบหายแล้วชิบหายแล้วเอามาดิอ้อย แม่เอาไหมล่ะมาสวนเลยจังหวะนี้คือตอนนี้เราเวล8แล้วและโอ้โหเดี๋ยวเอาดินมาชิบเจนเพื่อนเจนคุณคุยจานก็ได้โอ้โห โอเคกูรอดโอเค โอ้ยพวกนี้ แล้วกูต้องกันป้อมคนเดียวไงสองคน ขออย่างเดียวอะโอเคมาดิลูก โอ้โหอ้อยแม่งโหนโอ้โหมาดิ โอ้ยเฮีย กำลังจะพูดเลยว่าแม่งอ้อยแบบโหนแบบ360องศาเลยอ้อย แหมดีนะเมื่อกี้เรากันป้อมได้นะเอ้ยเดี๋ยวมังกรโอเคนึกว่าเพื่อนไอ้ไม่ใช่นึกว่าฝั่งตรงข้ามจะเอานะเราจะได้รอร้านไงแต่ตอนนี้พันธุ์ผมขอเก็บไว้ก่อนนะผมก็แบบคิดว่าน่าจะเอามังกรเอ้ยโอเค รอนะเลนบนน่าจะมีไฟนะทุกคนนะโอเคเพื่อนน่าจะเข้าแล้ว เอาไงเพื่อนใส่อะไรจังหวะนี้มาดิลูกเอาลาวิวก่อนนะเล็งลาวิวก่อนนะโอเคตายไหมเนี่ยไม่ตาย โอเคผมเล็งลาวิวเพราะไล่ลาวิวไปผมนะเพื่อไม่ให้แบบมันเติม damage ให้อาดูอินไงเพื่อนโอ้โหแต่ตอนนี้ นาตาย่าคือ ulti เอ้ยไม่ใช่สิ skill หนึ่งแม่นมากเลยนะ โอ้โหเฮียเลนกลางกู โอเคไม่เป็นไร 2-2 ละ 3-3 ละโอเค สวยไม่ใช่เหมือนแบบที่กี้ไง2-1-2ถือว่าลุม <laughs> ตายไปไหมล่ะมึง โอเคมาฟาร์มต่อกันแล้วกันนะ ฉีเอาไง เราดูฉีก่อนนะแบบเอ้ยฉีมันก็ได้โอ้โหบนกู โอเคเพื่อนชิบหายแล้วให้ยาเตะกูเรียบร้อยโอ้โห ก็ช่วยไม่ได้นะคือ timing เราฟาร์มอยู่นี่เว้ยแต่แบบเพื่อนเราตายอยู่บนนู่น <laughs> โอเคไปเพื่อนมาเดี๋ยวผมมาช่วยโอ้โหอาดูอินเห็นว่ะ ต่อสักหน่อยก็แล้วกันอาดูอินหยอกหยอกหยอกแค่หยอกแค่หยอกเอาโอ้โหจะใส่ไปเลยว่างั้น มาดิแค่หยอกเฉยนะแต่อยากเอาก็เอามาดิ อ้อยไปไหนนะอ้อยโอ้โอเค วายอ่ะ แหม ไอ้อะไรนะไอ้ ulti เราอยู่ <laughs> ถ้าโดนไปนี่คือแบบมัน stun นานมากเลยนะแต่ไม่เป็นไรตอนนี้ผมออกเกาะนั้นอยู่ตั้งสถานะ โอเคโอเค ไหนดูสิฟอร์เรน ขอตอดครับขอตอด <laughs> อ้อยอ้อยโอ้โหเดี๋ยว เฮียเกือบแล้วครูเมื่อกี้ ดีนะแบบหนีทันนะ แม่แต่ อะไรนะไอ้นาตาย่านี่ก็ตึงจัดเลยว่ะตอนนี้ <laughs> ยอดเยี่ยมเลยเอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งนาตาย่าลูก ไงเพื่อนเอาไงโอเคดูเหมือนเพื่อนนั้นจะไม่ได้บวกอะไรกันนะขอฟาร์มแป๊บหนึ่งก็แล้วกัน เอาไงเพื่อนเอาไงตอนนี้กูมาดักแล้วนะเพื่อน
Came between me and Sephira.
เอาไงตอนนี้ ดักลาวิวนะปิดหน้าปิดหลังเลยนะตอนนี้พวกเรารอไม่หมดแล้วไอ้หนูแล้วมันเข้าว่ะ และแน่นอนครับผมต้องไปไล่ลาวิวครับกูไม่เล่งอะอารูอิน มาดิอารูไล่ลาวิวตายไหมลูกโอ้โหไม่ตายว่ะเทนโอ้โหสวยเทน เนี่ยแหละเทนเม็ดเขียว <laughs> ทำจังหวะให้เพื่อนได้โอ้โหฆ่าได้สุดยอดจริงๆแต่ฆ่าแน่นอนครับมันยังปากดีเหมือนเดิม <laughs> แหม เกมนำนี้ปากดีนะเนี่ย <laughs> โอเค 5-1 แล้ว ตอนนั้นน่าจะไม่มีอะไรมั้งโอเคไปหาเอา dark ต่อดีกว่านะทุกคนนะเก็บ object ให้เพื่อนบ้างนะ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนบ่นอีกมาเอา dark ต่อดีกว่า โอเคมาได้ dark แล้ว เพื่อนน่าจะดันบนหรือเปล่าเนี่ย โอเคเดี๋ยวเตรียมปล่อยล่างนะทุกคนนะ แต่ตอนนี้ผมต้องทำแบบหน้าที่ป่าก่อนคือนี่เอาแดงเลยลูกแถมแบบ carry ฝั่งเราตอนนี้คือไฮยาเตะเว้ย แดงคือจะได้สบายๆไฮยาเตะตอนเนี้ย
You're the apple.
โอเคปล่อยล่างเลยนะทุกคนนะก็ตามสูตรเหมือนเดิมอ่ะถ้าเพื่อนดันไหนก็ปล่อยตรงข้ามกับเพื่อนเลยให้มาดันสองทางไป
You.
เฮ้ยคิกซี่แหลมเกินนะลูกสวยเพื่อนเราเทียมโอ้เดี๋ยวโอเคสวยลาวิวยิงฟรีป่ะ ยิงฟรีเรียบร้อยอุ้ย เฮ้ยทำไมวะ เมื่อกี้น่าจะตีมันไม่ได้นะเอ้ยไม่ได้ตีมันนะอาราวิว damage ยิงไม่พอไง โอเคป่ะ หาฟาร์มคลิปต่อนะ
Don't run from me! Sephira is mine.
โอ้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 เดี๋ยวกูเห็นอะไรแบบๆใช่ไหมนี่โนใช่อ่ะเปล่าโอเคเพื่อนมาแล้วเปิดเลยครับจังหวะนี้หนีไปไหนไม่รอดหรอกอีโน อันตินี้หรือเปล่าไม่ต้องกลัวสวยคอมโบคอมจอย ยอดเยี่ยมแหมตานี้มันคลิติดีซะด้วยชิบหายแล้วตัวตึงกูตายแล้ว แหมตานี้คือคลิติดีมากเลยทุกคนนะ โอเค
I miss
ไงเพื่อน <laughs> ตอนนี้เทนตายนะคือเราทำอะไรไม่ค่อยได้ไง ตอนนี้ก็มาดักแน่นอนนะดักไอ้ลาวิว
coming for you.
ลาวิวจ่าโอ้ยเหยียบลาวิวไม่ได้ขอเหยียบตัวนี้แทนก็แล้วกัน ต่อ สวยฉี โอเครอก่อนนะเรียบร้อยดีอีโนผีเสื้อเสร็จกู เนี่ย มันทำให้กูโดน nerf ใช่ไหมไหนเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าลงคลิปนี้ไปแม่งเกมจะโดนเกมจะ nerf คีร่าอีกปะเนี่ยลงคิกซี่ <laughs> น่าจะไม่โดนหรอกมั้งมันก็อาจจะเกินไปถ้าโดน โอเคเพื่อนโหเพื่อนรวมเลยวะไงวะกู <laughs> ต้องไปแล้วเอ้า เมททีมอ๋อ <laughs> ชิบหายเพื่อนอย่าด่างั้นดิเพื่อนเดี๋ยวเทนโดน nerf โอ้โหเดี๋ยวไฮยาเตะมันจะเอามังกรแล้วนะไอเตะโอเคโอเคช่วยมันหน่อยก็ได้นะจะได้แบบฟาร์มไวๆหน่อยหาช่วยไอเตะเอามังกรก่อนโอ้โหคุณนายบิดเลยว่ะ ป่าเขาก็เหมือนป่าเรานี่แหละสำนวนของคนเกมนำ <laughs> กำลังพูดว่าเกมตามอยู่นะเนี่ยป่าเขาก็เหมือนป่าเอ้ยโอ้โหเทน ยอดเยี่ยมเพื่อนสวยจังหวะนี้แหละตายซะแล้วอยู่เรียบร้อยไอ้นี่ตายจริง แล้วต่อฮะตอนนี้อีเมจไปคนยอดเยี่ยมเอาไหมล่ะอาวิน โอเคอ้อยเขาลงไปล่างนะโอเคสวยอ้อยตายละ แม่เมื่อกี้คือ ถ้าเอาจริงๆนะเมื่อกี้ถ้าไม่ได้กดดูโอนะคือเทนโดนด่านะ <laughs> มันก็ไปซื้อ skill อะถือแล้วถือของมันไงถือก็ถือ โอ้ยอะไรยังไงความจริงเมื่อกี้เทลก็เอ้ยเทนก็ทำดีอยู่คือการซื้อ skill เว้ย แต่แบบถ้ามันกดเฮ้ยสวยถ้ามันกดโซโล่นี่คือ <laughs> เพื่อนด่านะแบบถ้ามันแบบไม่ได้ call กันจริงๆนะเมื่อกี้ถ้าแบบมันเข้าไปเปิดแล้วเพื่อนหนีหมดนะ <laughs> อันนี้คือหน้าแตกเลยแต่ตัวนี้กดดูโอนะมันก็คือเพื่อนผมไงเขาก็รู้ว่าเพื่อนเขาไปรับ damage ให้เขารู้กันอยู่ call กันอยู่ไง โอเคก็เรียบร้อยนะ ตอนนี้ก็อันดับ3ไปบอกแล้วทีมดีมีชัยไปกว่าครึ่ง แหมไม่ต้องลงมืออะไรมาก โอ้ผิดคาดแฮะ นึกว่าจะเป็นเทนที่แท้เป็นนาตาย่านี่เอง โอเคสวยเพื่อนสวยก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนะก็ขอบคุณครับแค่นี้แหละ <laughs> ไปแล้วจ้า